สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel CodeLavel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเหมือนแบบเป็นการบอกวิธีแก้นะครับ แก้โค้ดนะครับ เนื่องจากวันนี้ผมก็ได้เขียนนะครับ เขียนเว็บเว็บไซต์ของผมเองนะครับ ซึ่งก็เขียน เมื่อวานนะครับ เขียนมาทั้งคืนนะครับ ก็เพิ่งเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เจอปัญหานะครับ ปัญหาเกี่ยวกับการ responsive นะครับ ก็เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ หน้าเว็บนะครับที่ได้ทำมานะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เป็น front-end นะครับ เป็นหน้าเว็บ front-end นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการจัดการอะไรมากมายครับ ก็ ใช้ภาษาที่ใช้ในการเขียนก็มีภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็มี ซี เอส เอส นะครับสำหรับ front-end นะครับ ก็ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ ที่ผมทำแล้วเกิดปัญหานะครับ ก็คือการ responsive นะครับ เดี๋ยว เรามาลองดูครับ ครับ อันนี้ครับผมตั้งเป็น responsive นะครับ เมื่อผมทำการย่อนะครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่า เนี่ยครับปัญหาที่เกิดนะครับว่ารูปภาพ มันจะไม่ response นะครับ ก็คือมันจะเกินขอบออกมานะครับ ทำให้เวลาเราไปแสดงผลบน แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ก็จะทำให้ หน้าเว็บเราดู ดูแบบ ไม่รองรับนะครับกับสมาร์ทโฟนอื่น หรือ การแสดงผลในส่วนอื่นครับ อันนี้ผมขอตั้งเป็น iPhone ห้า เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีการกินขอบออกมาครับ ขอบเกินออกมานะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ลอง หาวิธีนะครับ หาวิธีหาวิธีแก้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้พบวิธีแก้แล้วนะครับ เผื่อใครเจอปัญหาแบบผมนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ปรับปรุงแก้ไขกับงานของตัวเองกับโปรเจกต์ของตัวเองได้นะครับ ซึ่ง วิธีการแก้นะครับ อันนี้ ผมก็ได้ที่มันเกิดปัญหาตรงนี้ก็เพราะว่าผมไปกำหนดค่านะครับ ไปกำหนดค่าของ ตัว image ตัวรูปนะครับ ตัวรูปภาพ ตรงนี้นะครับ ซึ่งนี่ครับ ในไฟล์ ซี เอส เอส นะครับ ผมได้กำหนด ให้รูปภาพมีความกว้าง สามร้อย พิกเซลนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ซึ่ง มันก็จะทำให้ตัวเนี้ยไปทับกับตัวที่เป็นที่เราได้เขียนตัวเหมือนเป็นตัวคอนเทนเนอร์หรือ อในส่วนอื่นไว้นะครับ ก็ วิธีการแก้ไขนะครับ ก็ให้เราปิด ตัวนี้ไปเลยครับ ให้เรา ไม่ต้องไปกำหนดนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปกำหนดขนาดนะครับของรูปภาพนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับก็คือรูปรูปนี้นะครับที่ มันไม่ทำการ responsive นะครับผมก็มาทำการปิด เนี่ยครับ ผมก็ทำการปิด แล้วก็ จริงๆเราควรไปแก้ในตัวไฟล์ ตัวไฟล์ต้นฉบับตัวไฟล์ที่เราทำนะครับ แต่อันนี้ผมได้ทำการแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการมาแก้ไขโค้ดในส่วนของ ที่เป็นส่วนของ img ครับ ที่เรา เป็นแท็ก img ครับ ให้เราพิมพ์โค้ดตัวนี้เข้าไปนะครับ max width นะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะใช้เป็นร้อยให้รูปภาพมีความกว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เมื่อเราพิมพ์ไปนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ รูปภาพก็จะแสดง ตามขนาดของ คอนคอนเทนเนอร์ที่เรากำหนดไว้นะครับ เมื่อเราทำการย่อขยายนะครับ รูปภาพก็จะ เป็น responsive แล้วนะครับ ก็จะรองรับทุกขนาดหน้าจอแล้วนะครับ ซึ่งต่างจากเมื่อกี้นะครับ รูปภาพก็จะมีขอบที่เกินออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวเราเนี่ยครับ อันนี้ก็มีความกว้างเห็นไหมครับ รูปภาพก็จะไม่กินพื้นที่ออกมานะครับ ครับนี่ก็คือ เป็นปัญหานะครับ ที่ตอนแรกผมก็งมมาสักระยะหนึ่งครับ ตอนนี้ก็สามารถแก้ได้แล้วครับ ใครที่พบ ปัญหาแบบนี้ก็อาจจะลองเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้ครับ อันนี้ผมลองตั้งเป็นแบบ iPhone ห้า นะครับ รองรับ iPhone ห้า นะครับ การแสดงผลแบบ อของ iPhone ห้า นะครับ นี่ครับ ตอนนี้รูปภาพก็ไม่เกินออกมานะครับ อรองรับขนาดหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ iPhone หก ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผมก็แค่จะมาแนะนำเผื่อใครที่ประสบปัญหาในการเขียน front-end แล้วก็ พบปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ไปเจอกันในหัวข้อต่อไปครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ